เอามาดูนะครับ รถกระบะเริ่มต้นคันละ 20,000 บาทนะครับ ดูดิ ดูคันละ 20,000 นะ ตัวนี้ เป็นโตโยต้านะฮะ โตโยต้า มีเล่มนะครับโตโยต้ามีเล่มเอกสารรถหัวเดียวนะครับมีแต่หัวนะ <laughs> รถมีแต่หัวนะครับ กระบะไม่มีคงจะผุไปแล้วนะครับ ใครจะเอาไปต่อยอดทำรถดันรถอะไรรถบรรทุกใส่กระบะแล้วก็ เขาไล่เขาสวนนะครับ โดยสภาพ โดยรวมนะครับเนี่ยประมาณนี้ FC ครับ C เน้นใช้งานเข้าไร่เข้าสวนเครื่องยนต์สตาร์ทติดใช้งานได้ไหมครับ แต่ว่า ไม่ได้สตาร์ทให้เราชมกัน ค่อยมาดูกันนะครับที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเราเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ หัวนี้ยังสวยอยู่ ครับ โตโยต้าเครื่อง L เดียวนะ เนี่ย เสียดายกุญแจไม่อยู่นะครับ เนี่ย โทรถามเมื่อกี้ว่าเครื่องดีอยู่ว่าไงฮะ 20,000มาต่อรองได้เลยนะครับ 20,000 โตโยต้า โตโยต้า รุ่นหนาๆนะฮะรุ่นหนาๆมีเล่มนะครับมีเล่มเอกสารด้วย ราคาเปิดไว้อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาท ตามสภาพนะต่อรองได้เป็นราคาเปิด ส่วนตัวนี้โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์ไหมนะ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์เอกสารภาษีเต็มนะครับ ภาษีปี 69 นะครับ แล้วดูเครื่องเป็นเครื่องแบบไหน นะครับตัวบอดี้สีบางๆเดิมๆนะครับ คัสซีดูดิ โอ้สวยอยู่เว้ย สวยอยู่สวยอยู่ รถใช้งานนะฮะ แตกผุพังตามอายุการใช้งาน ฝาท้ายจะประมาณนี้ นะครับ เนี่ย แม็กไลเนอร์กระบะแอโร่อย่างดี หารถหัวเดียวนะครับโตโยต้าเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ สวยอยู่นะห้องโดยสารนะครับ สวยอยู่ระบบมือหมุน รถเพิ่งมาเมื่อเช้า โทรแจ้งเอามาดูรถให้หน่อยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่อง นะครับโดยรวมจะประมาณนี้นะฮะโดยรวมนะ โดยรวม คัสซีสวยนะครับคัสซีสวย ฝั่งนี้ก็จะมีแตก เขือบหน่อย ฝาท้ายก็ไม่สวยเท่าไหร่ นะ เวียนอุดร ช่วงล่างนะครับ ได้ เอาไปดูห้อง เครื่องกัน เสียดายไม่ได้สตาร์ทให้ FC เราได้ชมกันนะ อึ๊บ ตรงนี้รอยเบียดมา อึ๊บเปิดยังไงวะ เดี๋ยวดึงอีกรอบนี้ ต้องคนดึงสองคนมา ดึงแรงๆเหรอ อ้าว ฝากระโปรงดึงไม่ขึ้นนะฮะ เปิดไม่เป็นด้วย ตัวนี้เปิดไม่ได้ห้องเครื่องเรา เอาแต่ประมาณนี้ราคาเพิ่นเปิดไว้อยู่ที่ 55,000 นะครับต่อรองได้เลยนะ 55,000 55,000โตโยต้าไทเกอร์ตอนเดียว นะเครื่องตัวนี้มันจะเป็น common rail common rail ทำไมไม่กลับให้วะ ปกติเปิดดังกลับแล้วนะ สนใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับวันนี้โมตาดก็ว่างก็เลยวันหยุดเนาะก็เลยได้ออกมาถ่ายคลิปให้เราได้ชมกัน นะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ดูนะครับ ว่า นะครับรถเก่ารถบ้าน รถเต็นท์นะครับ รถซากรถอะไรนะครับวันนี้ก็จะไหลยาวไปหลายที่นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ FC ครับขอบคุณครับ